สวัสดีครับวันนี้พรีวิวฟุตบอลไทยลีกนัดสุดท้ายนะครับ นัดที่สามสิบครับแข่งวันพุธนี้ครับหกโมงครับแข่งพร้อมกันหมดครับ คู่ที่น่าจับตามองก็จะเป็นคู่นี้ครับเมืองทองเจอประจวบครับ เป็นการลุ้นหนีตกชั้นของประจวบครับนัดนี้ ประจวบนี่อันดับสิบสามครับมีสามสิบเอ็ดแต้มครับห่างกับสมุทรปราการครับอันดับสิบสี่ครับ อยู่สามแต้มครับปราการมียี่สิบแปดครับถ้านัดนี้นะครับ ประจวบไม่ได้แต้มครับ แล้วปราการเก็บสามแต้มได้ครับแต้มจะเท่ากันนะครับ สามสิบเอ็ดนะครับ มีโอกาสที่จะตกชั้นนะครับ แต่ถ้าประจวบครับ เก็บอย่างน้อยหนึ่งแต้มครับหรือ สมุทรปราการไม่ชนะครับ ประจวบก็อยู่รอดครับ โอกาสของประจวบดีกว่าค่อนข้างมากนะครับ ขอแค่ไม่แพ้ครับ ขอแค่ไม่แพ้ก็ อยู่รอดแล้วครับแต่ว่าฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ อันนี้แข่งที่ เมืองทองนะครับ รายชื่อผู้เล่นเราอิงจากนัดล่าสุดนะครับ แล้วก็ตั้งเป็นเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับบางตัวอาจจะ ไม่โดนใจใครก็ขออภัยด้วยครับ เพื่อความสนุกสนานบันเทิงนะฮะ เอาครับประจวบ มาที่วันเฉลิมเปิดเลยครับให้มาวิลเลียนแหมจะขึ้นตรงนี้ไม่ได้ครับติด ขวาเป็นสุพรครับเล่นกับวิลเลียนป๊อปกลับมาตั้งกันใหม่สุพร ราชายครับลองโยนดู โยนไม่ดีครับติดประจวบแหม่ประจวบก็ฟอร์มแรงครับแต่ว่าอยู่ๆฟอร์มก็แผ่วครับ ก็เลยต้องมาลุ้นกันนะสุดท้ายแล้วยิงลูกนี้ติดครับ ใส่เยมาที่สกรตกชั้นไปเรียบร้อยแล้วครับสองทีม ก็จะเป็นเชียงใหม่ครับแล้วก็สุพรรณบุรีครับ bye bye แล้วครับ ส่วนทีมที่ขึ้นมาใหม่ก็ ลำพูนครับ ลำพูนกับ สุโขทัยครับสุโขทัยตกไปปีเดียวขึ้นมาแล้วครับสุดยอดเอาหลบมา ไม่ผ่านครับ อภิชาติแม่จะแหวกไม่ได้ติดแล้วเตะอัดลูกนี้ล้มลงไปอาจารย์บอกเล่นต่อ ให้มา มีโฮม เมืองทองก็ไม่รีบครับอันดับของเมืองทองก็อันดับสี่ครับ อันดับสี่ครับไล่แบงคอกอันดับสามไม่ทันแล้วครับ แต่ว่าต้องระวังครับ ระวังชลบุรีครับชลบุรียังมีโอกาสแซงได้ครับชลบุรีมีสี่สิบสี่แต้มครับ เมืองทองมีสี่สิบหกครับ ถ้าเมืองทองแพ้ขึ้นมาครับ แล้วชลบุรีชนะครับ โอกาสโดนแซงครับชลบุรีจะแซงเป็นอันดับสี่แทนเมืองทองก็มีครับเมืองทองเลยต้อง ขอมีแต้มไว้ก่อนนะครับ ขอมีแต้มไว้ก่อนครับ ชนะได้ยิ่งดีครับแล้วเล่นต่อหน้าแฟนๆด้วยครับ นัดสุดท้ายนะครับ เปิดเข้ามาแล้วมงลูกนี้แหมไม่โดนครับ อันนี้เยครับ ได้เป็นลูกแต่มุมครับเมืองทองเมื่อกี้ฉลับนะครับ เปิดเข้ามาเป้าหมายอยู่ที่อันเยครับ ไม่ได้ ตรงกลางนี่เก็บได้แล้วครับเมืองทองมิสเยฟให้มาพงศกรแหวกไม่ได้ครับติด แล้วจะสวนครับ วิลเลียนโมต้า หาบอลขึ้นมาคนเดียวครับไหวหรือเปล่า โอ้แล้วย้อนกลับมาให้เพื่อนครับไม่รู้กันเสียบอลไป เมืองทองสวนครับวงศกรอยู่ทางซ้ายมิสเยฟ มิสเยฟมันโล่งและให้มาที่วีระเทพซ้ายอู้ยิงออกครับแม่ วันนี้ยืนสูงครับวีระเทพ นี่ครับวิ่งหาตำแหน่งมา แกมาตรงกลางครับแล้วยิงลูกนี้หลุดไปครับ ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้ น่าจะต้องเล่นกันแบบรัดกุมนะครับดูรูปเกมแล้ว เพราะว่าประจวบนี่น่าจะเน้นไม่แพ้ไว้ก่อนครับน่าจะ play safe ครับ เมืองทองก็ แน่นอนครับน่าจะต้องเปิดเกมรุกเอาใจแฟนๆแน่ๆครับ น่าจะเป็นการยำอยู่ฝ่ายเดียวครับดูจากรูปเกมนะครับ ให้มาตรงกลางครับ ชัยวัฒน์ สหรัฐ โอ้จ่ายติดครับ วงศกร ยังไม่มีประตูนะฮะคู่นี้ ใครชอบฟุตบอลไทยนะครับผมรบกวนครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับใน YouTube นะครับเพราะว่า Facebook โดนแบนนะครับเดี๋ยวต้องมาปั้น YouTube ใหม่ครับ เราคอยต่อขึ้นมาครับ ประจวบ ตาทร เปิดด้วยซ้ายโอ้จะให้ลูกนี้ไม่ดีครับติด เมืองทองเก็บได้ครับมีสเยฟ วันนี้เด่นมากครับตรงกลางวีระเทพเบิ้ลไม่ดี จะสวนครับแต่ว่ายืนหน้าน้อยมากครับวันนี้มากันสองคนครับ เติมขึ้นมาแล้วมาที่วันเฉลิมอู้ช้าไปแล้วครับเสียบอลไป สุพร หาบอลขึ้นทางขวา ให้ช่องนี้ป๊อปหนีไปอยู่ทางขวาครับ เล่นตรงกลางแล้วเบิ้ลไม่ดีอ้าวมีสัญญาณจาก กรรมการครับ มีฟาวล์ก่อนครับ โดนทำฟาวล์ครับนี่ป๊อป โอ้โหไปตีฟาวล์ครับ นัดสุดท้ายนี่แข่งพร้อมกันหมดนะครับหกโมงนะฮะ วันพุธครับ สี่พฤษภา เปิดเข้ามา ไม่ได้ครับเสียบอลไป จะสวนครับประจวบวันนี้รัดกุมไว้ก่อนวันเฉลิม พิชาติเสียบอลเหมือนกัน เอเฟอร์มีโฮมให้มาเซเยฟ ซ้ายเป็นบุญทวีครับ เบิ้ลมา วงศกร อิสเยฟอันนี้ แต่ลงมานี่ก็มีข่าวครับว่า ทางหนองบัวจะเอาครับ ให้มาอันนี้เย พิชา โอ้ยโดนปัดขาครับอาจารย์บอกเล่นต่อไปยังได้อยู่ วีระเทพ พิชาเบิ้ลมามิสเยฟให้มาลูกนี้อันนี้เยเข้าซ้ายยิงก็ติด วงศกรเก็บได้เปิดเข้ามาก็ติดอีก มิสเยฟ เป็นสั้นๆไม่ได้ครับย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ มิสเยฟ อันนี้ หลบมาได้ให้มาวีระเทพ เล่นชิงมิสเยฟ ออกทางซ้ายวงศกร วงศกรอันนี้เยแหม่มันแน่นไป จริงๆครับแหม่แน่นมากๆครับสีเขียวเต็มไปหมด พิชา พิชาช้าไปแล้วครับเสียบอลอ้าวครับจะสวน โอ้แต่คนสวนน้อยมากโอ้โหเบิ้ลลูกนี้เสียบอลไปง่ายเกินครับเปิดเข้ามา โอ้จะให้ป๊อป ป๊อปได้ไหมไม่ได้ครับตัดกลับไปได้แล้วครับโอ้แต่จ่ายกันไม่ดีครับประจวบจังหวะตัดบอลดีครับแต่ว่าตรงกลางนี่ เอาเล่นกันไม่ได้เลยครับให้มาพิชา พิชา มีสเยฟวงศกรให้มาที่มีสเยฟแตะหลบสวยครับแล้วขวาโอ้ย ไม่เข้าครับโอ้โห เอายังไงครับ มีสัญญาณ มีสัญญาณจากกรรมการครับ ดูภาพช้านิดนึง โอ้โห แหวกแล้วลูกนี้แล้ว นอกกรอบหรือเปล่า เป็นนอกกรอบครับ ระยะนี้มีสเยฟยิงมาแล้วโอเปิดครับแล้วมง โอ้เล่นลูกสูตรครับไม่ยิง เนี่ยเปิดมาแล้ว โอ้โหมงเข้าทำลูกนี้ก็หลุดไปครับอันนี้เย ยังไม่มีประตูเลยนะครับ เล่นสั้นๆมาครับ สี่สิบนาทีผ่านครับยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ คู่หนีตกชั้นของประจวบครับ ไปเยือนเมืองทองครับ ธีรวัฒน์ ลองโยนครับโยนให้โมต้าแม่ไม่ดีครับเตะทิ้งไปก่อน ไม่ประมาทครับเมืองทอง ทุ่มเข้ามา ก็ครองบอลได้ดีครับประจวบ เน้นเหนียวแน่นไว้ก่อนครับ หนึ่งแต้มนี่สำคัญครับ ตัดได้แล้วไหลมาวิลเลียนโมต้าเข้าขวาโอ้โหจ่ายลูกนี้เพื่อนเล่นไม่ได้ ตัดได้ครับวงศกรสวนสิครับเมืองทองโอ้เติมกันช้าครับต้องรอเพื่อน วีระเทพเบิ้ลโอ้โหเอาได้แล้วครับป๊อปแหมมันโดนขวางอยู่ครับต้องเลี้ยงหลบไปก่อน แล้วยิงโอ้โหติดครับแม่ตัดสินใจยิงเลยลูกนี้ จบเลยครับครึ่งแรกศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับยังทำอะไร กันไม่ได้ครับเมืองทอง เจอกับประจวบครับ สถิติก็ เป็นเมืองทองครับดีกว่าอยู่แล้วครับแต่ว่า <laughs> ยังไม่มีประตูครับ เดี๋ยวเรามาดูครึ่งหลังครับลุ้นกันต่อ ศูนย์ศูนย์ครับครึ่งหลัง ประจวบครองบอลครับ หาช่องหาจังหวะอยู่ เป็นครองบอล ต่อบอลแน่นอนครับเปิดมาไม่ดีครับเสียบอลแล้ว เมืองทองตัดได้ทางซ้ายครับเข้ามามิสเยฟ วีระเทพ วีระเทพคืนกลับมาครับสุพร วีระเทพก็ติดเป็นผู้เล่นชุดซีเกมครับชุดอายุเกินครับ มีสามคนครับ มี ตองกวินครับวีระเทพแล้วก็วรชิตครับสามคน โควต้าอายุเกินครับ วีระเทพนี่ได้เปรียบครับตรงที่ มาโน่แกชอบครับ เพราะว่าชอบจับไปยืนเซนเตอร์ครับก็เล่นได้ด้วยครับ เล่นตัวรับ เล่น กองหลัง playmaker ก็น่าจะได้ครับ แกชั้นเชิงดีสไตล์แบบชั้นเชิง พร เปิดเข้ามา เคลียร์ออกมายังไปเข้าทางเมืองทอง วิลเลียมพ็อป สุพร เข้ากลางมามีสเยฟมีสเยฟแม่ซ้ายล็อกเข้าขวาสวยครับแล้วให้ แม่อันเยไม่ชิ่งครับ เอายังไปได้แล้วเข้าซ้ายปั่นแม่ฉลับเข้าซองครับ โอ้โหยังยังทำอะไรไม่ได้ครับ เมืองทองวันนี้ก็ ตื้อๆครับ ล่าสุดก็ แพ้โคราชมาครับเมืองทอง พงศกร เจสเปอร์นิโฮม จ่ายมาสวยครับลูกนี้สเยฟเก็บได้ พงศกร ได้ไหมโอ้โหโดนอัดตรงนี้กรรมการให้ฟาวล์ครับ ประจวบทำฟาวล์ครับ ดาวีไปทำฟาวล์ ไม่รู้ว่าจะยืมต่อหรือเปล่านะครับ ดาวีทิตาธร ได้ลุ้นลูกตั้งเตะเข้ามาครับวีระเทพ เปิดโค้งโค้งมา เข้ากลางอันนี้เยโอ้เสาแล้วซ้ำไม่ได้ครับโอ้ ได้บุกต่อ วีระเทพ เอาให้มา ให้ไหมวีระเทพไม่ยังไปได้ครับคอมบอลแข็งแกร่งมาก มิสเยฟ เบิร์ดมาสวยครับ เมืองทองยังขึงพืชอยู่ครับ ให้มาทางขวาวิลเลป๊อป ป๊อปเปิดเข้ากลาง มีสเยฟจับได้ให้มา วีระเทพเอ้าช้าไปแล้ววีระเทพเสียบอลไปวิลเลียน โมต้า ทำชิ่งครับ ออกทางซ้ายสารัตแทงมาอู้ไม่ดีครับ วันนี้มาแบบ เน้นครองบอลครับมาขอหนึ่งแต้มครับแบบนี้วันนี้ วิลเลียนป๊อป ป๊อปเสียบอลไปเลยครับสารัต ให้มาวันเฉลิม ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับทิตาธร พลังวัดให้มาวิลเลียมโมต้าซ้ายเติม สหรัฐ วันเฉลิม สหรัฐ วันเฉลิม ชินวัฒน์ครับ แทงมาอู้ติดแล้วครับแล้วจะสวนกลับครับเมืองทองอันเย พงศกรจะมีประตูไหมครับนั่นนี้ มีสเยฟ พงศกร คู่นี้ประจวบแพ็คแน่นมากๆครับ มาแบบแท็กติกเลยวันนี้ให้มา วีระเทพโอ้หลอกลูกนี้ หลอกเพื่อนไปด้วยครับ ยังได้อยู่ เมืองทอง บ๊อบ เสียบอลไปครับวิลเลียนให้มา โอ้ย เพื่อนเล่นไม่ได้ครับ ยิกหลบไม่ดี อ่ะโอ้จะแหวกแหวกไม่ได้ครับติด เอาว่ามีช่องวิลเลียนป๊อปตักเข้ามาติดแล้ว สารัตเอ้าบอลหายครับ ไม่ออกยังได้เล่นต่อตักเข้ามา เมืองทองเข้ากลางแล้วเติมมาพิชชาหาบอลไม่เจอครับ ฟาวแล้วลูกนี้ นาทีเจ็ดสิบเข้าไปแล้วครับ พิตาวี โอรวัฒน์ ขึ้นเกมมา ชินวัฒน์มาให้วิลเลียน ตั้งมา ไม่ได้ครับ สมพรเล่นใกล้ๆครับโยนเข้ามา เสเยฟ บุญทวี วงศกรอ้าวโหเสียบสวยครับทิตาวีให้มา แล้วอู้เสียบอลง่ายเหลือเกินครับประจวบ สุพรอีกสิบห้านาทีเท่านั้นครับ นี่โฮม เสเยฟ บุญทวี วงศกรแตะหลบแล้วให้มาอันนี้โอ้โหอันนี้เยแบบ ยังไม่ทันวิ่งครับเพื่อนให้เร็วไปหน่อย ดาทอน อ้าวไปจ่ายติดหน้าโอ้อันนี้เยบอก วิ่งมาอยู่ดีครับโดนเตะอัดเฉยเลยครับ ตอนนี้ให้มาอ้าวอู้ลึกไปหน่อย ด้านซ้ายมาที่นีโฮม บุญทวีครับเติมทางซ้ายแล้วเพื่อนไปแล้วครับ วงศกรมิสเยฟมาที่วงศกรทำชิ่ง ให้ช่องนี้สวยวงศกรเปิดลูกนี้ติดครับ โอ้โหเจาะยากเจาะเย็นครับ สกอร์แบบนี้ก็อยู่รอดนะครับ มีเปลี่ยนครับ ปรเมศแทนอานิเยครับ วงศกร ภูมินครับลงมา ให้แล้วปรเมศช้าอีกแล้วครับ โอ้ เป็นบอลของเมืองทองครับยังได้บุกต่อ แต่เย็บพลิกได้แล้วไหลมาเอาจอดจอโอ้โหวีระเทพ ซ้ายเต็มเต็มครับแม่ปัดเฉย เตะขึ้นหน้ามา อุปดินเหนียวครับ เกมนี้มาเหนียวหนึบครับ วีรวัฒน์เปิด ไม่ดี ยังได้อยู่ โยนมาให้วิลเลียนมงเช็ด เข้าทางมีไซเยฟ แล้วเมืองทองจะสวนครับ ปรเมศถ้าเสมอกันก็เดี๋ยวแถมจุดโทษให้ครับตั้งจุดโทษไว้ ฝากด้วยครับใครที่ชอบบอลไทยก็ฝากช่อง YouTube ด้วยครับใครหลงเข้ามาแล้วก็กำลังดูอยู่ตอนนี้ กดติดตามครับ ช่วยกันปั่นชั่วโมงหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้กำลังปั้น YouTube อยู่ Facebook แบนผมจะเป็นปีนะครับยังแบนอยู่เลย ฟ้าครับลูกนี้ อยากได้คู่ไหนอยากดูคู่ไหนก็ขอไว้เดี๋ยวทำให้ครับเปิดเข้ามา มงเช็ดมาแล้ว มีสายเย็บ ปรเมศปั่นโค้งๆแหม่ติดมือครับใครอยากได้แพดนะครับ ผมใช้แพดของ วี แพด Thailand นะครับของแอดต้นนะครับ ใครเล่น pes สองพันยี่สิบเอ็ด Season Update ก็ เข้าไปซื้อกันได้นะครับ search YouTube ครับ search Google เจออยู่แล้วครับชื่อ วี แพด Thailand ครับส่วนสนามครับเป็นเฟซเฟซไทยนะครับ เขาก็จำหน่ายอยู่นะครับลองเข้าไป ทักเข้าไปซื้อได้ครับ ภูมิน ดึงช้าแล้วเอาหมดเวลาแล้วครับแบบนี้ ทดแค่นาทีเดียว ถ้าสกอร์นี้ก็อยู่รอดครับ ถ้าจบเสมอแบบนี้ก็อยู่รอดครับ ประจวบตามเป้านะครับ อยู่รอดแล้วก็จะเป็นสมุทรปราการตกชั้นแทนนะครับแบบนี้ เดี๋ยวเราแถมจุดโทษให้นะครับ ผมตั้งจุดโทษไว้ สถิติก็เช่นเดิมครับเมืองทองดีกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าทีมที่เน้นรับก็ทำได้ดีครับ เดี๋ยวดูจุดโทษกันครับ เมืองทองยิงก่อนครับ มาดูสิว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ คนแรกครับประเมศ โอ้โหมุมดิกเลยครับ ยิงนิ่มเลยครับ การยิงจุดโทษครับ เล็งไปที่เสาไว้ก่อนครับเสียบมุมแบบนี้ เล่นมอต้า ประจวบครับ นี่ก็ ไม่ได้ขยับเลยครับอ่านว่าจะยิงตรงกลางนะครับ โอ้โห ภูมิน คนละทางเลยครับทำได้ดี ประจวบจะได้หรือไม่โอ้โหไม่รอดครับ ยิงดีครับยิงแบบผู้รักษาประตูพุ่งผิดทางครับ เมืองทองครับคนที่สามย่องย่องไปโอ้โหเข้าเฉยครับ โอ้โหยิงโคตรดีครับเบียดเสาเบียดคานเข้าไปเลยครับ คนที่สามของประจวบครับ แม่ยิงดีครับหักข้อลูกนี้วันเฉลิม อิสเยฟยังอยู่นะครับยังไม่ถูกเปลี่ยนออกแล้วคนที่สี่ อ้าวยิงลูกนี้ ยิงแรงครับแต่ว่าประตูอ่านจังหวะดีครับ คนที่สี่ของประจวบครับ โอ้โหนิ่มๆเลยครับ นิ่มๆเลยครับลูกนี้ โอ้โห แล้วนี่ครับ เอาให้เข้าก่อนครับเมืองทอง คนสุดท้ายเอาให้เข้าก่อนครับเพื่อที่จะ เสมอครับ โอ้โหยิงดีมากครับ คนสุดท้ายครับเข้าก็ชนะเหมือนกัน แต่ยืดเยื้อหรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับโอ้โหวันนี้แม่นกว่าครับประจวบ จุดโทษเอาชนะไปครับเสมอในเวลานะฮะ ศูนย์ศูนย์ครับ ถ้าอยากดูคู่ไหนก็ขอไว้เดี๋ยวจัดให้ครับ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคน